จ้า มื้อนี้ยายสิมาแกงหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยจ้าเด้อ ขอให้ยายมีกำลังใจจ้ะ ยายจะมาแกงหน่อไม้ให้กินจ้ะ ก็สิมีข้าวเบียร์กับบักพริกตำใส่กันค่ะ ใส่กัน มือหนึ่งก็จับกล้อง มือหนึ่งก็ถ่าย นี่ค่ะ สิมีลูกโดดใส่นำ คนหุ่นๆ แล้วเราสิมาเบิ่งวัตถุดิบเฮาจ้ะ วัตถุดิบเฮาก็สิมีชะอม พลูผักขาล่ะจ้ะ ผักอีตู่ คนไทยเอิ้นใบเมืองรักจ้ะ แล้วมีอันอีหลอกนะคะ อีหลอกน้องอีผุกบ่ ตัวน้อยๆ ก็จะ วัตถุดิบเฮา แล้วเฮาก็จะมาใส่อันนี้ก่อนจ้ะ อีหลอก อีหลอกอีผุก มันต้นน้อยกว่าอีผุกเขาเอิ้นอีหลอก แต่ทางอื่นสิเอิ้นแบบใดบ่รู้จ้ะ แต่ทางบ้านยายเอิ้นอีหลอก ใส่ ก็จะได้เปื่อย แล้วก็สิมาใส่น้ำปลา ผงชูรส ใส่ปลาร้านำนะ ปลาร้า คันบ่แซ่บเราก็ใส่ใหม่ได้ค่ะ เพราะว่าปลาร้าเราต้มเอง บ่แม่นต้มเองนะ ซื้อเขาจ้ะ เว้าผิด โอ้ย ยายก็ได้ ใส่ผงชูรสโอมามิก่อน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ขาดบ่ได้นะ ปลาร้า ปลาร้ากับไอ้ผงชูรสเนาะจ้ะเนาะ ยายไปหามาแล้วจ้ะ เต็มหม้อกินหลายมื้อนะ ใส่ชูรสสิบ่พอจ้ะ ชูรสสิบ่พอ ใส่จักหน่อย จะบ่แซ่บจ้ะ จะบ่แซ่บ ไว้สักครู่ เราก็จะมาเบิ่งวัตถุดิบของเรามีอะไรมั่ง จักหน่อยเราก็สิใส่ชะอม ผักอีตู่จ้ะ ลงไปจักหน่อยจ้ะ เอาไว้จักหน่อยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้ายายสิลงให้ใหม่เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์แหน่เด้อจ้ะเด้อ พอเป็นกำลังใจได้แหน่เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องที่เคารพรักทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ